แสงอาทิตย์ยามเช้านะคะ เบื้องฟ้าซาบ่เห็นลักแล้วนี่ลักหลุมศพเห็นนิดนึง ป่าซาแถวนี้นะคะ โอ้น้ำท่วมป่าซาพี่น้องเอ้ยบางทีล่ะ ท่วมหมดเลยนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่จะเผาไม่ได้เลยได้บัดนี้ เพราะมันท่วมหมดเลยนะป่าช้าตรงนี้นะคะ จะเดินทางไปหาคุณตาวิเชียรนะคะโน่นค่ะบ้านแกอยู่หลังป่าช้าโน่นค่ะ มาถึงเส้นนี้เลยนะคะ วันนี้อยู่ไหมเนาะลูกสาวลูกเขยอยู่ไหมเนาะค่ะ แสงอาทิตย์ยามเช้าเช้าอยู่นะคะอยู่อ่ะ เขามาหรือไงไม่รู้ โน่นมาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้ำก็ยังขังอยู่เนาะ สิไปไสเนาะ
อยู่ค่ะ
สิไปพากันไปไส
ไม่ได้ไปไสค่ะ
ว่า คุณตาอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
<laughs>
มาแต่มาแต่พุ่นมาแต่หน้าทางพุ่น
เดี๋ยว บ่ มาเบิ่งหน้าบ่
ไปนอนไปนอนอยู่พุ่นเลยแต่แต่ค่อยเด้
หาไปนอนอยู่ไส
นอนอยู่พุ่นเลยหน้าแต่ค่อยแต่พุ่น
ฮะ
เออแล้วก็
บ่ได้นอนนี่เนาะ
บ่ได้นอนนี่เด้
นอนผู้เดียวคุณตาบัดนี้
คุณตาบ่ได้เจ็บไข้หยัง
เออ
เฮาซื้อแต่อาหารให้เพิ่นกินแล้วเฮาก็ มีธุระเฮาก็ไป
อ๋อค่ะ
คำพ่อเฒ่าเราบ่ได้เจ็บไข้หยัง
อ๋อพ่อเฒ่าบ่ได้เก็บนังเนาะ
เรากินข้าว กินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่
เออกินข้าวแซ่บนอนรับอยู่
เออ
อันเออคุณตายาง
ว่างอยู่บ่
หืม
วันวันพระ
วันพระใดคะ
มื้อมื้ออื่น สิพา
อ๋อ
ถ้าว่างเลยสิพา ไปหาหลวงปู่เพิ่น
ถ่ายรูปให้ถ่ายรูป
อยู่ไส
พุ่นแล้ว
ให้เราเบิ่งแน่
โคก
หลวงปู่บะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งคุณตาก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โคก หลวงปู่ค่อยแล้ว
เพิ่นย่างก่อน เอาไปเถอะบ่คุณตา คุณตาจำหนูได้ไหมคะ
ครับผม
เออ จำได้นะ
ครับ
เออ ต้องไต่ไปนะคะ อ่ะอ่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวหนูกำลังสั่งไม้เท้าให้อยู่นะ
ครับผม
ไม้เท้านะคะ นี่ค่ะ คุณไปเลย ไปใช้ไปทำธุรกิจบ่
ครับ
อ๋อค่ะ อยู่ไสก็
โคกสง่าค่ะ
โคกสง่า
โคกสง่าโคกสง่าอยู่ทางใด
พุ่นแล้วพลอำเภอพลสวรรค์ไหน
ฮะ
อืม
โอ้เนาะ เพิ่นสิพาไปหาพระอาจารย์
เออ
มื้ออื่นนี่หนูมีโปรแกรมหลายอย่างอยู่ไปแถวบ้านเนี่ยค่ะ
เออก็ดีแล้วสิ
บ่บ่เคยหาว่างเลยหนูนะ
เออ
เดี๋ยวนะคะซื้อกับคงกับข้าวให้คุณตานะคะ
นี่สิไปยาม แล้วสิไปรักษาหัวเข่าเขาเจ้าหลา
บ่หัวเข่าบ่
เขาเจ้าเจ็บเข่าเจ็บหยังเลยสิให้หลวงปู่ซักลงน้ำมัน
ฮะ
เออ
โอ้ เดี๋ยวขึ้นไปหาคุณตาก่อน วันนี้มีกับข้าวมาฝากนะคะ คุณตา
ครับผม
กินข้าวย่างข้าวมานี่ย่างนะ
ยังครับ
ยังยัง
ย่างเป็นได้ที่นองที่นอน เจ้าหนาวบ่
โอ้ครับครับ
คุณตาหนาวบ่
อุ่นอยู่ครับ
อุ่นเนาะโอ้ค่ะ
ครับ
คุณตาคัน
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
อาจารย์
เดี๋ยวสายๆหนูเข้ามาใหม่เด้อ จะเอาอันหนูเตรียมเสื้อผ้าให้คุณตาอยู่นะคะ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวหนูเปิดไฟก่อนขออนุญาตนะคะ
อาจารย์
ค่ะ
ซื้ออะไร
ซื้อยัง
ให้ผมได้บ่
ซื้อยังคะ
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะนี่ปอเปี๊ยะบ่โอ้ยบ่แมน
ครับ
ปอเปี๊ยะบ่มีตลาดมีแต่ข้าวเปียกค่ะ ได้บ่
ปอเปี๊ยะก็เจ้าอันอันเป็นก้อเป็นก้อตัด
อยากกิน นั่นได้มันมื้อนี้บ่มีค่ะ คุณตา
โอ้บ่มี
ขอเป็นมื้อหลังเนาะ
ยาครับมลังครับ
เอออยากกินปอเปี๊ยะนะคะ
เปี๊ยะก็ได้
นี่มีนี่ยังไม้เท้าเนาะ
ครับ
ไม้เท้าก็มีอยู่ คือ ไหนมีอะไรบ้างกับข้าว ยังไม่มีกับข้าวนะวันนี้
ยังไม่มีเลยครับ
ปกติคุณตากินอย่างแบบนี้ ยังไม่มีกับข้าวนะคะ นี่เด้อ อ๋อคุณตากินข้าวเปียกเนาะวันนี้เนาะ
ครับผม
โสมมีไหมโสมอ่ะยัง
ผมไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ
อ๋อวันนี้ หนูมีไข่นะคะสอง สองไม้ให้อ่าเดี๋ยวจัดก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจัดให้มีที่ใส่ไหมมีถ้วยชามไหมคะ
ครับครับ มีครับ
อ่า มีขนมด้วยนะคุณตา
ครับผม
นะคะ วันนี้หนูจะเอาเสื้อผ้ามาให้คุณตาเด้อ
ครับผม
คุณตาจะได้ใส่เนาะเปลี่ยนใหม่นะคะ
ครับผม เปลี่ยนใหม่
มีขนมเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันไม้แข็ง มีขนมด้วยมีถ้วยซ้ำปะ
เคยทราบผมครับ
นี่น่ะนะ นี่เขา ไข่คนกิน อันนี้ก็มีไข่เดี๋ยวออกดีกว่าเดี๋ยวมันแทง มีไข่นะคะ ก็จะมีไข่ ไข่ข้าวสี่ลูกนะคะ ก็ข้าวเปียก
ครับครับ
หนึ่งถุงแล้วก็ข้าวต้มหนึ่งถุงนะคะ
ครับผมครับผม
ให้คุณตาได้กินได้อิ่มเนาะคุณตาเนาะ
ครับผม
จะได้มีแหงเนาะไหนเอ้าหนูลืมโสมให้คุณตาเลย เดี๋ยวหนูกินเลยปลาโสมนะ
กินกินแล้วครับ
กินแล้วเนาะเดี๋ยวกินโสมโอ้
ครับ
กินก่อน นะคะคุณตา เดี๋ยวดูเอาหนูลงไปเอาโสมให้ก่อน เดี๋ยวก็จะเลี้ยงหมาแมวไปด้วยนะคะ โอ้ยหมาแมวเพิ่น คุณตานี่เห็นพ่อล่างๆหรือบ่เห็นเลย เอา บ่รู้คือกันบ่เรื่องใดลางเทื่อมันก็เห็นบ่เรื่องใดเบิ่งตาคุณตานะคะ บอกคุณตาเห็นอยู่บ่ เห็นลางๆหรือว่าแทบไม่เห็นเลย
ครับ บางเทื่อก็เห็นบางเทื่อก็บ่เห็นครับมัน
อ๋อเป็นลางๆใช่ไหมคะ
ครับ มันเป็นวุ่นๆไปซั่น
เป็นวุ่นๆใช่ไปเลยแต่ แต่ก็แทบจะไม่เห็นประมาณนั้นเนาะ
ครับผม
ค่ะ อ๋อนี่ค่ะ อ๋อ
เสื้อผ้าหนูยังไม่ได้บ่ค่ะ
อ๋อเสื้อผ้าหนูยังค่ะประมาณอีกน่าจะประมาณอีกวันสองวันอะถึงแน่นอน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะหนูจะได้กระมังซักเสื้อผ้าค่ะ
อยากได้กะละมังซักเสื้อผ้าบ่
ค่ะ
เมื่อนั้นเด็กคู่เด้ คู่ใส่ได้อยู่ปะ
คู่ก็ใส่ได้อยู่ค่ะ
อืมแต่กะละมังดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อืม กินเลยบ่คะคุณตานี่
ครับผม
หิวเลยเนาะ
ครับผม
โอ้หิวเลยเดี๋ยวหนูแกะให้ก็ได้ไหม แกะให้คุณตาก่อนนะคะแกะ แกะกับข้าว กินข้าวเปียกหรือกินข้าวต้มคะ
กินข้าวเปียกก็ได้
กินข้าวเปียกนะ
ครับผม
คุณตาเดี๋ยววันหน้าหนูจะซื้อปอกเปียกมาให้นะคุณตานะ
ครับครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ให้ได้บุญหลายๆ
ค่ะ เอ้
อายุ
ยแมว
อายุมั่นขวัญยืนครับ
จ้าสาธุค่ะ
ให้ได้บุญหลายๆค่ะ
หิวแล้วบอกคุณตา หิวแล้วบอก
หิวแล้วครับ
หิวเนาะ
สายส่ำนี้แหล้วครับ
เออแมนคุณตาแล้ว
สายแล้วจักโมงแล้วบ่นี่มัน
อันนี้หกโมงกับเจ็ดโมงแล้วค่ะ
ครับ
เขาจะกินเวลาประมาณเท่าไหร่คะนะ
อันกินตอนเช้าค่ะ
กินแต่เช้าจะโมงจะกิน
สิบโมง
สิบ
สิบ
เติม
โมง
โมง
ค่ะ
แต่ไม่ได้หิวแล้วปกตินี่หิวแล้วจะโมงคะ บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้เวลาแต่ว่าตอนนี้หิวแล้ว
ครับผม
อ้าวคุณตากินเลยเนาะ
ครับผม
จับจับจับ
เอาเลยค่ะคุณตา กินเลยเนาะ กินไล่แมวไปพร้อม เดี๋ยวไปเอาโซมไปพ่นก้อนนะคะ
ค่ะ
กินข้าวเปียกกันเด้อ
เริ่มแล้ว
นะคะกินเลยค่ะ เป็นอะไรรสชาติ
ครับครับ
แซ่บเนาะ
ครับ
เออกินข้าวเปียกนี่นะคะข้าวเปียก ค่อยๆกินค่ะคุณตา น่าจะมี โต๊ะจักอันบ่คุณตาไว้ไว้เอาไว้ให้เพื่อนกินนะ อันโต๊ะที่มันเป็นอันนั้นนะหนูมีอยู่เดี๋ยวหนูมาให้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ให้เพิ่นกินแบบมีโต๊ะที่มันประมาณเนี้ยที่มีอยู่บ้านนะคะ
ค่ะ
เวลาเพิ่นกินนะจะได้ไม่ต้องเงยหน้าจะซี่นะ
ค่ะ
เพิ่นยากจะหน่อยเออลูก เอ้ยแมวก็ได้เพิ่นนะ แมวก็พ่อแมวพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เออ
หลาย
พอจะมีโต๊ะแต่ว่าจะต่ำกว่านี้จะหน่อยมันกำลังพอดีอ่ะ
ค่ะ
จะวางกับข้าวได้นะคะ
เนาะ
ไอ้เนี่ย
เวลาเพิ่นกินนะ นะคะ กินเลยค่ะคุณตาแซ่บๆเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
เพิ่นว่างามค่ะที่นอน
เออที่นอนงาม
ค่ะ มุ้งก็งามเพิ่นว่า
มุงก็งามเนาะ
ค่ะ
กินเลยค่ะคุณตา น้ำเดี๋ยวน้ำเพิ่นมีอยู่เนาะ
มีอยู่ค่ะนี่ได้ลูกเคยเพิ่นซื้อไว้ให้แล้วค่ะ
เออค่ะ อ๋อได้ค่ะเออแล้วก็กอกวะ
ค่ะ
อ๋อ มีนางเบิ้นเพิ่นเบิ้งเพิ่นล่ะ
ค่ะ
เออมีหยังกะเบิ้ง เพิ่นยังอยู่กับเฮาอยู่ตอนนี้ เพิ่นจะอยู่ได้จักปีละ
ค่ะ
อืม โอกาสมันมีไปโค้งสุดท้ายแล้วนะ เอ้ยน่ะเป็นคนบ่มีพ่อบ่มีแม่แล้วเสียไปตั้งแต่พูดนะ
ค่ะ
คุณแม่น่ะเสียแม่หนูอันคุณตาแม่หนูน่ะเสียตั้งแต่เท่าไหร่เลยยี่สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ค่ะ
ที่คุณแม่แม่นั่นเพิ่นนั่นบ่อยู่นำนะคะ
ค่ะ
พ่อก็ประมาณสิบห้าปีปีนี้เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวไปเอาโสมก่อน
ค่ะ
เอาโสมแล้วก็เทกับข้าวให้เด็กๆนะคะ
เหรอ
โอ้เบิดแล้ว <laughs> เบิด เบิ้งเบิ้งร้านคอย เออให้มันกินแล้วล่ะ อย่าอย่าเป็นบ่เป็นยังนะช่างมันเถอะ
เออ มันขึ้น
มันก็หิวเนาะ มันก็เป็นเรื่องปกติ
ไปเอาอาหารให้มันไง
เดี๋ยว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 หนูจัดการให้เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจัดการให้ดอก แป๊บนึงเอาอันนี้ให้คุณตาก่อน
ชม
ใช่ค่ะ เอาไปให้คุณตาก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเอากับข้าวให้คุณตาก่อน โอ้ยแมว
อ่ะอ่ะอ่ะส่ง
สิบกว่าตัว พี่น้องเอ้ย
เมีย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 
อ่ะกินนะกินกิน มาน้องแมวลงกินข้างล่างลงมา สดเลยค่ะคุณตาหรือว่าจงไว้อีกบ่
ครับครับผม
เออค่ะ ไปหาไปกินบัดนี้ใส่แนวเทให้น้องมา น้องอัน น้องแมวไปใส่นอ โอ้ น้องแมวเจาะไปแล้วนะคะเมื่อกี้ เริ่มนะ นี่อาหารน้องแมว นี่นะคะ สิได้แนวที่อันเอ้ยเอาไว้เทให้หมาแมวมันน่ะเด้ เออให้น้องหมาพ่อมันเด้อ เออ คุณบ่ น้องหมาเพิ่นเห็นเฮาพี่น้องเอ้ยอ่อนวอนบ่ ฮะ รู้จักกันแล้วนะเพิ่นรู้จักเฮาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว มาเทให้น้องหมาแมวก่อนแมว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 
ใช่อันนี้ก็ได้ค่ะ
จ้าจ้า มาแล้วแล้วแล้วเอ้ยมันมาเนี่ย
จ้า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 มาดิเร็ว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 
มาแล้วแล้วแล้ว
เร็ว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 
แล้ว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 มากินเลย กินเลยกินเลย อ่ะกินนี่นี่นี่น้ำอ่ะ กิน กินเอ้า กินเลย อันนี้ไปให้น้องหมานะคะ
ค่ะ
น้องหมาด้วย เดี๋ยวจะไปเพิ่มเติม แต่สายๆก็จะมาอีกนะคะ สายๆจะมาอีกค่ะ
ค่ะ
อ่ะกินเลยลูก เนี่ยกินเลย ส่วนน้องหมาอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เขาจะได้กินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันมาดามถามหนูบอกว่าทีวีบ่มี
ฮะ
ทีวีบ่มีมาดามมาดามตัวที่ถามหนูเหมือนกันเพื่อนเพื่อนพวกหนูก็มีอยู่ค่ะทีวีแต่เฮือนหลังนี้บ่มีค่ะ
เออ บ่มีบ่
ค่ะ
ส่วนมากเขาบ่ได้อยู่บ้านหลังนี้บ่
ค่ะ
อ๋อค่ะ ไหนไหนไหน แซ่บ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 
แซ่บ
อืม เดี๋ยวขออนุญาตคุณตาเมื่อก่อนบัดนี้นั่นเด็กกะละมังซักผ้านี่เลยบ่พอบ่
ค่ะ กะละมังมันก็แตกอยู่ค่ะ
แตกหมดเลยบ่ อันนี้ตากผ้าแล้วนี่ วะ ฮะ
คุณตา
ฮะ
อุ้ย
อันนี้ตากผ้าบ่
ค่ะ
โอ้ เป็นไปได้ก็ฟันออกก็ดีนะต้นกระถินเราไปตากผ้าบ่
ค่ะ ค่ะ
ตากผ้านี่เลย
ค่ะ
<laughs> โอ้ตากผ้าคลาสสิกมากนะคะ นี่เพิ่นก็ซักผ้าให้คุณตาอยู่ค่ะแต่เซ่ไว้ก่อนเนาะ
ค่ะแช่ไว้ก่อนค่ะ
เออ นะเด้คุที่มาดามเมืองโพซื้อเอามาให้มันเพิ่นก็ไว้อยู่นั่นนะคะ
ค่ะ
นี่เด้เพิ่นใส่ กระมังมีอันเดียวเนาะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
มีอันเดียวค่ะกะละมัง
มีอันเดียวนะคะ พุ่นน่ะมองตากผาพุ่น พุ่นแดดทางพุ่น <laughs> คุณตาคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตกลับก่อนเด้อคุณตา
โอ้ยให้ดูบุญกุศลอะไรค่ะ
จ้าจ้า คุณน้องหมา
มันมาเยี่ยมกันดุได้ค่ะมาดาม
จ้า น้ำเพิ่นเด้หนูเพิ่นกินน้ำทั้งพุ่นบ่
ค่ะ
ไปกันเด้อลูกเด้อ ว่างๆก็ปล่อยเพิ่นแน่จักหน่อย
ค่ะ โอ้ยเมื่อวานนี้ไก่ตายสองโตสามโต
เอาไปหยัง
นั่นเด็ก
เอาเพิ่นปล่อยบ่
บ่ได้บ่ได้ปล่อยมันหลุดเองมัน
เพิ่น รุดแล้วก็มันกินไก่โอ้ยหมาตัวนี้ก็ได้
ค่ะ ไก่สองโตพุ่นได้
นะเกลียไก่สองตัวพุ่น พี่น้องเอ้ยไก่สองตัวพุ่น
ไก่สองตัวตาย
<laughs> ไปกันนะน้องแมว
ค่ะกันค่ะ
ค่ะ <laughs> ไปกันเด้ออีหลาเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะให้ประดามอยู่ดีไม่แห้งนะ
ค่ะ จ้าสาธุค่ะ ไปกันเด้อคุณตาเดี๋ยวหนูจะมาเอาเสื้อผ้ามาให้เด้อ
ให้ได้บุญกุศลหลายๆค่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินทางไปอีกบ้านหนึ่งนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อัน